วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุข
ขอเชิญเที่ยวงานปีใหม่กาชาดจังหวัดตราด สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จัดโดยจังหวัดตราดร่วมกับเทศบาลเมืองตราดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดตราด วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดตราด พบกับศิลปินสุดมัน ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกแปด ปูจานลองใหม่ แค่น้อยร้อยลีลา
มีให้แค่เท่านี้ มีเพียงแค่เท่านี้
สามสิบ ธันวาคม หกแปด เล็กรัชเมศ
สมองต้องการจะลืมเธอไปแต่ใจฉัน
วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมนับเข้าดาวเริ่มต้นปีใหม่ เช้าวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ร่วมทำบุญขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดตราด สอง มกราคม หกเก้า Lomosonic
ที่ตัวฉันจะเป็น วันที่จะเย็น
วันที่ สามถึงสี่ มกราคม หกเก้า ชมมวยไทยการกุศลสุดมัน หรือสลากกาชาด สี่ มกราคม หกเก้า กิจกรรมกาชาดของรางวัล ดนตรีอาหาร และความสนุกอีกมากมาย ชมฟรีตลอดงาน อย่าพลาด ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกแปด ถึง สี่ มกราคม หกเก้า เที่ยวงานปีใหม่และกาชาด ณ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดตราด